สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง สบายดียามเช้า
ๆ สบายดีป้าลุง
เป็นได้เลยมานอนอยู่บ้านน้องลัดดาวัล นอนหลับอยู่บ่
หลับ
หลับอยู่ติ ก็เดี๋ยวนอนบ่หลับ สิพากันเฮ็ดหยัง
ไข่ ตีไข่
เจียวไข่
เออ กราบลุงเด้อ
เจียวไข่กินยามเช้าว่าซะ
กราบลุง
สองมหาเล็ก เด็กน้อย เจียวเป็นอยู่บ่
เป็น
ใส่อีหยังแน่
ผัก ปลาแดก
เอาเริ่มซอยใส่โลด
นี่ ให้ช่วยบุเป็นเท่าไหร่ ให้ช่วยบุเป็น
ปรุงก่อน
ปรุงละ
ปรุงเลย ใส่แป้งนัว เกลือ
นี่ยังไม่ได้จะกังวลอยู่เลย
เบิ่งนางสิเจียวสิเป็นอยู่พี่น้อง เออ ทดสอบก่อนนะ
บอกว่าอื่นเลยแหละ
เออ มาอัดคือเว้ย
กดลง เออ
กวดผักลง
อยู่บ้านเฮาบ่อยู่ก็มีแต่เพิ่นละเจียวกินเองพี่น้อง ยามมื้อเช้าเจียวไข่ไปกินข้าวโรงเรียน แม่นบ่ลัดดาวัล กำลังย่างพี่น้องเอ้ย ย่างกะปูแดงสิป่นเนาะ เกลือนะ โพด ปูแดงที่ไปหามาแหละพี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดกินเนาะ ยังบ่ได้เฮ็ดกิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีนำหลังเด้อพี่น้องเด้อ เฮากำลังสิลวกผักก้านจอง ผักก้านจองมันจะเขียวเนี่ย เก็บมา ที่มาเพิ่นจะเขียว เข้าตู้เพิ่นจะเขียวนี่ ผักก้านจองแล้วก็สิลวกผักกูดใส่นำพี่น้องเอ้ย กินแบบลวก มึงดูผักกูดนี่สิเป็นจั่งใดเนาะ ก้านจองก็สิลวกกิน
ผักกูดกับผักลงไป
เบิ่งแม่ไล่กำลังป่นปลา
ป่นปลาพี่น้องเอ้ย
ป่นปลาหยังลัดดาวัลฮู้อยู่บ่
ปลาข่อ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักลงไป
ป่นปลาใส่มะกอกนะพี่น้อง เฮาปรุงไปแล้ว นางถ่ายบ่ทันดอก
ใส่พริก
สิป่นกะปูพี่น้องเอ้ยเนาะ
กะปูแดง
พริกจี้กับกระเทียม
เผา
ปูแดงน่ะแม่ไข่นะพี่น้องเอ้ย นี่ไข่มัน นี่ ไข่เต็มท้อง
ตำตำให้เข้ากันเนาะ ได้เวลาปรุงแล้วนะ ใส่แป้งนัว ปลาแดก ใส่เกลือ ตำตำเข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผัก
ผักหอมบั่วกับหอมป้อม
ควมเลย
ใส่มะนาว
เสร็จเรียบร้อย
ตำ
กับข้าวเช้าเฮาพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยแล้ว บาดนี้บ่หลายยายห่างเด้อ มันหิวข้าวแล้วเนาะ ลูกหลานก็หิวข้าวแล้วคือกัน ลวกผักก้านจองพี่น้องเอ้ย นี่ มื้อนี้ลวกกินลองเบิ่งเนาะ แต่ละเทื่อเนี่ยกินแต่สดๆ ว่าซั่นซะ ไข่เจียวป่นกะปูแดง แล้วก็ป่นปลาบู่พี่น้องเอ้ย ปลาบู่เด้อ ปลาบู่เด้อ มีผักกูดนำเด้ แตงกวา
มาเข้ามา
กินสู สูคือสิหิวเลยล่ะ ใส่คดใส่โคไปเลยล่ะ
เบิ่งซิมมึงก่อน
ซิมดู ลวกกับมันสดๆ
กินใส่ตำข้าวปุ้นแซ่บไหมยัง
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
เบิ่ง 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 กูสิเฮ็ด หันหน้าเขาได้ดีเลย เออ
มาเด้อป้าลุงกินข้าว
หน้าพี่ครับ
กินปะปะ
ยับเข้ามา กินป่นกะปูแดงนะมึง บ่อยากกินอย่างอื่นไหม เริ่มที่บ่ถึงของกินนี่แหละ ยับเข้ามาเริ่ม
นี่คืออย่างนะ
แซ่บบ่จักป่นปลาบู่เนาะ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ผักกูดนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ต้องกินสดๆ
มากินมาเลย มึงเนาะ
ผักมันหลายโพด จักสิกินตัวใด เลือกบ่ถืก
กินไปทุกชนิดเลย
เอาไปปากเวลาตามมันก็ บ่แตกอันนี้ เพราะว่าบ่รู้จัก รักษาเจ้าของ มันมีแต่ว่าทาแล้วทาแล้ว สิทามื้อนี้แล้วมื้ออื่นสิบ่ ทาอิหยังลงไป เรื่องภาษาสุกมื้อนี้ คือลมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลมมาอีกแล้ว สิหนาวอีกแล้วบ่
เช้าแล้วนะ
โพดโพหลาย ล้างมือยังบ่เซาแตก สิหนาวใหม่ตายห่าดอก
ตั้งแต่แล้ว
ต้องข้างบ่ได้จ่าย
มึงก็ยังเสื้อผ้าตกเนาะ สองคนนี่สรุปปีแรกโรงเรียนน่ะ บ่
ยัง
มึงฮู้อยู่ ปิดมื้อใด
จักเลย
นั่น มื้อจันทร์เฮาโรงเรียนเจ้าของปิดก็
หากะพักเรียนหนึ่ง
พักแล้วพักเรียนหนึ่ง
เออ
แต่ครูว่าบ่ พักมื้อใด
พักอาทิตย์นี้ครับ อาทิตย์มา ที่หน้าไม่ไปโรงเรียนคือเก่า
สรุปแล้วสองคนนี่พักโรงเรียนเด้อพี่น้องเนาะ 1 อาทิตย์เนาะ ปิดเทอมน้อยว่าซั่นซะ เทอมน้อย เริ่มตั้งแต่วันจันทร์เนี่ย จันทร์ที่ 18 วันนี้จันทร์ที่ 25 ไปเข้าปกติ หมอเลิมเลยมาอยู่เป็นหมู่ลูกสาวเฮากับพ่อแม่รายนี้อีก เรื่องของเรื่อง เขาบ่ให้อยู่นำ อยู่แล้วมันบ่ถืกกันกับประธานบุ๊ก <laughs> คือหนูกับแมวนี่แหละ คันอยู่นำกันกันอยู่ ประมาณนั้น มาอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก มีแต่กินกับกิน เบิดหาก็ให้นึ่งข้าวนะครับ ต้องมาฝึก มาอยู่กับเฮานะต้องมาฝึก ฝึกให้เป็นเวียกเป็นงาน มาฝึกให้ดุ ฝึกให้ขยัน บ่ได้ฝึกให้ขี้คร้าน ป๊าดโธ่ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย กับข้าวบ้านเฮา แซ่บแซ่บแซ่บ เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
ฝากป้าลุงไปกดซับสไครบ์ช่องน้องลัดดาวัลแหน่เด้อ ดันขึ้นดันขึ้นแหน่เนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
เดี๋ยวขอถามก่อน เริ่มแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
มันแซ่บ มันหิวข้าวเนาะ มันใส่เรื่อยเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย โอเค จัดเต็มที่แล้ว อย่าลืมกดมักกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ดี